มีที่เหลืออีกทั้งพวกเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นที่แต่ยังไม่ได้เก็บ สเปรย์อุ้ยหอมมาก อันนี้เป็นสเปรย์ body spray จะ8 โมงแล้วนะคะ เราเที่ยวบินตันมันออก8:50นะคะ ตันต้องรีบไป สวัสดีค่ะทุกคน BOTAN AMECA ค่ะ วันนี้มาด้วยความสดใส เบิ่งไปเบิ่งมาแห่งนำมือแห่งเถ่าพี่น้องเอ้ย ทุกคนคะวันนี้นะคะ ตันก็จะมา แพ็คของกลับไทยแลนด์กัน ก็อยากให้ทุกคนดูของมันเยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บของด้วยกัน แล้วก็จะเห็นว่าตันแพ็คอะไรไปบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาเก็บของกลับบ้านกันทุกคนพาด้าก็อยู่นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องที่เป็นของเล่นพาด้านะเป็นเพราะว่าของเล่นก็จะเยอะมาก คือมีทุกอย่างเลยของเล่นนางเต็ม มันใหญ่มาก ทุกคนมันใหญ่กว่าตันอีก
ใหญ่อีหลี
เอา เดี๋ยวก็พังเพิ่งได้มา โอเคทุกคนคือของส่วนมากนะที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นของฝากหมดเลย เสื้อผ้าตันนะยังเอามาแค่แบบนิดเดียว ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปบ้าง แต่จะแพ็คของที่เราจะเอาไป ก่อน เอาแพ็คของฝากก่อน แล้วก็จะมาแบบมาแรปกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ซื้อกระเป๋าไปฝากเพื่อนด้วยค่ะ กระเป๋าอีกใบหนึ่งสวยไหมคะ ของโค้ชนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ก็ชอบใส่โค้ชนะ
อันนี้ซื้อมาอย่างดีเลยของโค้ชเหมือนกันค่ะ น่าจะใส่ไปไม่ให้กระเป๋ามันเสียทรงแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลย
มันเป็น Bath and Body Work นะคะ เป็นครีมหอมอะไรพวกนี้ คือดู หอมมากเลยนะคะ ก็ให้ป้าๆน้าๆไปแบ่งกันเอา นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น hand cream ค่ะทุกคน แล้วก็มันหอมมาก แล้วตันชอบ แล้วก็พกในกระเป๋าตลอด พวกป้าๆน้าๆเวลาที่เขาเห็นตันเขาบอกว่าทำไมโบตัน หอมจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ แล้วไอ้พวกนี้มันติดทนนานนะคะ เพราะมันเป็น Bath ของ Body ที่เขาทำมาเป็นครีมที่ผสมน้ำหอมโดยเฉพาะ แล้วเวลาทามันก็จะติดหอมนาน อันนึงมันก็หลายร้อยอะไรเงี้ย แล้วแต่ก็เลยซื้อไปประมาณแค่นี้เท่าไหร่2 4 6 อัน ไม่ได้ซื้อเยอะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ สเปรย์ อุ้ยหอมมาก อันนี้เป็นสเปรย์ body spray อันนี้เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน คือแน่นแล้วใส่แก้วไม่ได้เลยนะคะตันจะเอาไปกี่แก้วดีถามก่อน เอาไป1แก้ว มันหนักนะคะ วอชิงตันดีซีอันนี้เป็นของดูมันเป็นของฝากด้วยนะ เป็น ดูสิ เป็นกาแฟแก้วร้อนนะคะ วอชิงตันดีซีเห็นไหม อันนี้แก้วกาแฟเย็น ถามว่าเอาใส่หมดไหมถามก่อน ไม่มีของตันนะ ยังไม่มีของตันนะในเนี้ย พร้อมแล้วค่ะทุกคนไป อุ้ยหนักจังเลย คือว่าพี่น้อง มันหลากก็ได้ อันนี้ก็ ใบนี้หนักแล้วค่ะ พอแล้วใบเนี้ย แต่ตอนแรกแต่คิดว่าตันจะเอาใบสองใบเนี้ย คู่กันไปแต่ตันคิดว่าตันน่าจะเก็บไว้สักหนึ่งใบ แล้วก็เอาใบเก่าไป แล้วก็เอาใบใหม่ไปใบหนึ่งก็เก็บไว้สักใบให้มันเป็นใบใหม่ซะ แล้วใบเนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วใบนี้มันอาจจะใหญ่เกินไปแล้วตันจะใส่ของเยอะเกินไป ก็เอาใบแค่นี้ไปพอแล้วค่ะสองใบตัวนี้ ส่วนใบนี้แต่เดี๋ยวตันจะดูก่อนว่าของที่เหลือตันนะมันยังมีเสื้อผ้าที่ตันยังใส่ไม่หมดนะคะ แล้วก็มีที่เหลืออีกทั้งพวกเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นที่ตันยังไม่ได้เก็บก็วันนั้นก็คืออาจจะเก็บ สักคืนสุดท้ายที่ตันกำลังจะกลับนะคะ แล้วก็จะมาทวนดูว่ามันขาดเหลืออะไรบ้าง จะพาทุกคนไปที่สนามบินไปดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะขับปีนี้ก็คือไม่ได้กลับบ้าน หาดที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมา1 ปีครึ่งเต็มๆ ยังไงก็รอติดตามดูนะคะ ว่าการเดินทางของตันครั้งนี้กลับไทยแลนด์คนเดียวจะเป็นยังไงบ้าง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคน Good morning ค่ะทุกคน Let's go to Thailand กันค่ะ
Huh? I'm going Thailand.
Nice road.
Look, your spring is not working.
ถึงสนามบินแล้วค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ไปมาอยู่ช่อง2นะคะ ตัดมาที่สนามบิน Dallas International Airport นะคะ ก็ห่างจากบ้านตันประมาณ 40 นาทีทุกคนก็ถือว่าไกลนะคะ ก็มาลงช่อง2ของกาตาร์พอดี เดี๋ยวเอากระเป๋าเข้าไปเช็คอินกันค่ะทุกคนดูคนก่อน เยอะมากแล้วก็หนาวด้วยนะคะ ตันพร้อมมาก พร้อมอะไร พร้อมนอนค่ะ
The best phone number to reach you with? What's the best phone number to reach you with?
708-314-1283.
Gate 823, 9:50 boarding, two bag checking all the way through to your final destination. Standby seat at the gate will assign seat because, as I mentioned, flight over, but we'll clear passenger and we'll give a seat. Okay, have a nice flight.
Okay, thank you so much.
And I can go on an empty counter and then come back to me.
เพิ่งเข้ามาข้างใน gate ค่ะทุกคนได้พาสปอร์ตแล้วก็ได้ เช็คอินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีที่นั่งให้เรา เขาบอกว่า flight มันเต็มมากอ่ะ เขาจะจัดที่นั่งให้เราอีกทีตอนที่เรากำลังจะขึ้นเครื่องนะแต่ก็เลยแบบ ตันขอให้เขาให้ตันนั่งแบบ aisle seat อะทุกคนแบบทางริมทางเดินนะคะ เพราะเวลาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันจะเข้าง่ายแต่ว่า flight book เต็มเลยก็คือเขาไม่ให้เลือกที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปเข้า security เช็คกระเป๋าเช็คอะไรก่อนนะคะ ตัน ยังไม่ได้ที่นั่งเลยกำลังนั่งรออยู่หน้าเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าที่นั่งแต่นั้นยังไม่ได้ต้องรอก่อน อันเนี้ย10 โมงละ เครื่องก็บิน10:40คนเต็มเลย แต่ว่าที่นั่งตันยังไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าตันมาคนเดียวแล้วก็มันมีหลายกลุ่มที่เขามากันสองสามสี่คนอะไรเงี้ย ปกติแล้วเขาก็จะเวลาเราเช็คอินเขาก็จะให้ที่นั่งเราเลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยตันไม่รู้ว่าทำไมเขายังไม่ให้ที่นั่งตันเลยอะจนแบบจนจะขึ้นเครื่องแล้วอะ อย่างเงี้ยต้องจองแบบซื้อตั๋วแบบ book เครื่อง book ไอเนี้ยเองเนาะมันถึงจะได้นะ
Ladies and gentlemen, we are paging from for Ndayambaje Iradu. Please identify yourself to the nearest cabin crew. Thank you.
We are paging for customer Iradukunda Santra, Iradukunda Santra. Please identify yourself to the nearest cabin crew. Thank you.
ทุกคน ได้ยินเสียงตันไหมแต่ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงตันหรือเปล่าอันนี้ตันอยู่ในห้องน้ำนะ ขอไปทุกคนเสียงมันดังมากก็มาทักทายพอดีว่าทานข้าวเสร็จแล้วก็จะมารอเข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อนนะคะแล้วก็ ตอนนี้อยู่บน flight จากอเมริกาไปที่โดฮานะคะที่เครื่องประมาณ12 ชั่วโมง flight แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง ตอนนี้ต้องพร้อมมาก
ทุกคนคะนี่คือเครื่องบินของเราตอนนี้ นี่คือเส้นทางที่เราบินมาข้ามน้ำข้ามทะเลมา จากวอชิงตันดีซีตรงเนี้ย ข้ามบินไป จนถึงตรงนี้ เพื่อที่จะไปโดฮาสีเหลืองๆตรงนี้ นะคะ แล้วประเทศไทยของเรามันอยู่ตรงนี้ ทุกคนคิดดูว่ามันข้ามซีกโลกขนาดไหนคะทุกคน อันนี้คือเป็นรูปโลกหมุนได้ให้ทุกคนดูเลยนะ เนี่ยไทยเราอยู่ตรงเนี้ย อีก 6 ชั่วโมงนะคะ หลังจากบินเที่ยวนี้
สวัสดีค่ะทุกคน ตันถึงโดฮากาตาร์แล้วค่ะ คุณดูบรรยากาศแล้วตอนนี้มัน 7:40 จะ 50 แล้วค่ะ จะ 8 โมงแล้วนะคะแล้วเที่ยวบินตันมันออก 8:50 นะคะ ตันต้องรีบไปเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเช็ค gate อยู่ที่ B5 น่าจะเดินไปไกลหน่อย แล้วก็อีก 10 นาทีก็คือ gate ก็จะเปิดแล้วนะคะแล้ว ตันต้องรีบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปสาย รอบแรกตอนมาก็มาสายแล้วนะทุกคนตอนที่ตันมาตอนแรกอ่ะคือแบบ ไม่ได้ตั๋วที่นั่งเป็นคนสุดท้ายที่ได้ตั๋วที่นั่งอ่ะทุกคนเพราะว่า มาสายถามว่ามาสายมันก็2 ชั่วโมงแต่กว่าเราจะได้เช็คอินก็เกือบ1 ชั่วโมงก่อนเที่ยวบินจะออกอ่ะ แล้วเขาก็เหมือน flight มันเต็มมากแล้วเขาเลือกที่นั่งให้เราไม่ได้เพราะมันมีแบบบางส่วนที่ยังไม่ได้ที่นั่งอะค่ะทุกคนแล้วตันก็ ไม่ได้ที่นั่งตอนสุดท้ายไม่พี่น้องเราก็ไปนั่งอยู่ตรงกลางอะ flight จากนู่นมากาตาร์น่ะ12 ชั่วโมงกว่า นั่งอยู่ seat ตรงกลาง ข้างขวาเป็นผู้ชายข้างซ้ายเป็นผู้หญิงคนจีน คือแบบเป็นการนั่งกลางคือเป็นการนั่งที่ทรมานที่สุดเลยนะทุกคนเพราะว่าเราจะ ขยับซ้ายก็ไม่ได้ ขยับขวาก็ไม่ได้ มันทรมานมากคือจะเอาหน้าต่างก็เอาหน้าต่างไปเลย จะเอา aisle seat ที่ติดทางเดินก็เอาไปเลยนะทุกคนโอเคแต่ตันขอรีบเดินก่อนนะแต่ไม่รู้มันไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวตายแล้วงง ขึ้นเครื่องมาแล้วค่ะทุกคน flight สุดท้าย ไปถึงไทยแลนด์นะคะ อันนี้เป็น flight สุดท้ายแล้วเราเจอกันแน่นอนนะคะไทยแลนด์อีกแค่6 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะทุกคน